ทุกชีวิตกำลังถูกสร้างขึ้นใหม่ สวัสดีเทวดาที่รักทั้งหลาย เราทักทายคุณด้วยความรัก เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเสมอสำหรับเรา ที่จะเชื่อมต่อกับคุณ กับคุณ และคุณ ขอบคุณที่เปิดใจให้เรา แสงสว่างในตัวคุณ เติบโต และเติบโต ขยายและยกระดับสถานะของคุณ คุณสังเกตเห็นสิ่งนี้ มันเป็นความเหนื่อยล้า ความว่างเปล่า ความรู้สึกบางอย่าง ค่อนข้างว่างเปล่า ในความคิด ไอเดีย คิดว่านี่คือ หมอกในสมอง แต่มันไม่ใช่ มันเป็นความสมบูรณ์ของการเข้ามา และออนไลน์ของคุณ พลังงานนี้ไม่มีวาระ ไม่มีความคิด หรือความทะเยอทะยาน อุปทาน เนื่องจากพลังงานนี้เป็นความถี่ และความสั่นสะเทือนของความสมบูรณ์ที่ไม่สิ้นสุดของคุณ นำเสนอขยายตัวในรูปลักษณ์ของคุณ องค์ประกอบของสนามพลังงานของคุณ ซึ่งถูกเปลี่ยน ความจริงของการที่คุณเป็น และมันอยู่ในรูปแบบของคุณ เปล่งแสงออกมา และเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง เมื่อคุณปล่อยให้แสงภายในนี้ขยายออกไป คุณจะเริ่มกลับสู่สภาวะที่อยู่ภายในตัวคุณเสมอ แต่ในความหมายที่ซ่อนอยู่ คุณเริ่มเล็ดลอดเข้าไปในขอบเขตแห่งการโฟกัส ด้วยความเป็นนิรันดร์ที่ไร้กาลเวลา กว้างขวางและเป็นอิสระ นี่คือตัวจริงของคุณ สามารถรับประสบการณ์และมีส่วนร่วมได้ แต่ปล่อยให้ทุกอย่างไหลลื่น และไม่สะสมอะไรเลย ตัวตนที่แท้จริงของคุณ ความเป็นคุณนิรันดร์ ตัวตนของพระเจ้า รู้วิธียอมให้ทุกชีวิตไหลเวียนและเปิดเผย อย่างที่มันเป็น เช่นกันเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่พบเจอ เพราะต้อนรับทุกชีวิตด้วยการรับรู้และการรู้แจ้ง ตัวตนที่แท้จริงนั้นเกิดขึ้นภายในตัวคุณ และในความเป็นจริง ในทุกคน แสงสว่างอันไม่สิ้นสุดภายในนี้กำลังเปิดเส้นทางแห่งการแสดงออกใหม่ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ วิถีใหม่ของการเป็นอยู่ แสงสว่างในตัวคุณรู้ว่ามีเพียงความรัก ความสามัคคี มีเพียงหนึ่งเดียวนิรันดร์ที่ทั้งหมดเกิดขึ้นเล็ดลอดออกมาจากมัน และทักทายทุกสิ่งด้วยความเปิดกว้างและชื่นชมยินดี หรือความรัก หากคุณปล่อยให้ตัวเองปล่อยวาง พยายามหวนคืนสู่อดีต เรียกวิธีคิดที่คุ้นเคยและมีส่วนร่วม หากปล่อยให้ตัวเองไหลไปแทน ลุกขึ้นมาสู่สภาวะใหม่นี้ คุณจะพบว่าคุณเปิดรับชีวิตในรูปแบบที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง จากประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณ คุณจะเริ่มเปิดใจและยินดีต้อนรับด้วยความซาบซึ้งและปิติอย่างแท้จริง ทุกสิ่งที่มาถึงคุณมองเห็นพระเจ้าในทุกสิ่ง การรู้จักตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นคุณกำลังนำสิ่งที่รับใช้คุณมาสู่คุณนำเสนอสิ่งที่จะให้ประสบการณ์ที่คุณต้องการ เพื่อให้เกิดวิวัฒนาการของคุณเอง ให้คุณเปลี่ยนแปลง ปลดปล่อย ให้อภัย เปลี่ยนร่าง แปลงร่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณยึดถือไว้ ซึ่งจะจำกัดแสงภายในของคุณ สิ่งนี้ทำได้อย่างง่ายดายและงดงาม ต่อหน้าพระวิญญาณบริสุทธิ์สำหรับตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ เริ่มดึงคุณเข้ามา และทำให้คุณใหม่ คุณเริ่มที่จะอยู่ที่นี่ในนิพจน์ใหม่ สิ่งที่ออกมาจากตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ เช่นเดียวกับตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ รู้ทุกสิ่งที่คุณได้ประสบมา แต่ไม่ยึดถือ หรือผลักไสสิ่งที่คุณรู้ออกไป สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเห็นว่าทั้งหมดเป็นเพียงชั่วคราว และสำแดงออกมาจากความเป็นอันหนึ่ง อันไม่สิ้นสุดของแสงศักดิ์สิทธิ์ ตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์นั้นรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นของพระเจ้า ไม่มีสิ่งใดอยู่นอกเหนือความเป็นหนึ่งอันศักดิ์สิทธิ์นี้ และทั้งหมดนั้นให้บริการคุณและความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ทั้งหมดของมัน คุณจึงสงสัยว่าคุณตอบสนองต่อความยากลำบาก ความทุกข์ ความเจ็บปวด ความอยุติธรรมอย่างไร คุณตอบสนองด้วยความรัก ความเห็นอกเห็นใจ เปิดใจกว้างและเต็มใจที่จะรักทุกคนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้รู้ว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องเกิดขึ้นจากความเป็นหนึ่งเดียวกันนี้ และชีวิตทั้งหมดกำลังถูกสร้างใหม่ในรูปของพระเจ้า ความจริงนิรันดร์ การรู้และการทวงความเป็นพระเจ้าโดยกำเนิดของคุณกลับคืนมา คุณจึงรับรู้โอกาสเดียวกันนี้ในผู้อื่น คุณรับรู้ในทุกสรรพสิ่งและทุกชีวิตว่ามาจากความเป็นหนึ่งเดียวกัน และคุณให้เกียรติชีวิตและทางเลือกของพวกเขาอย่างที่มันเป็น การรู้ว่าคุณเองก็มีอิสระที่จะเลือกสิ่งที่คุณตอบว่าใช่ สิ่งที่คุณปฏิเสธ สิ่งที่คุณต้องการให้ความสนใจ และวิธีที่คุณเลือกที่จะดู คุณมีอิสระ คุณเป็นอิสระ สมบูรณ์และศักดิ์สิทธิ์โดยกำเนิด และโลกกำลังถูกสร้างใหม่ เมื่อคุณมีศูนย์กลางอยู่ที่การรู้นี้ และปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างจัดเรียงตัวมันเองใหม่ โดยสัมพันธ์กับความจริง เป็นศูนย์กลางในความจริงของการเป็นคุณ อยู่ในความสงบ พวกเราคือมังกรกาแล็กซี่ พร้อมด้วยเทวทูตไมเคิลและสภาแห่งแสงเรเดียน